หลับนอนอ้าปากเลยวันนี้ กินอิ่มนอนหลับจริงๆเลย เด็กชายกิตติธร นอนหลับ กินอิ่มนอนหลับ ไม่สนใจใครเลย ลูกชายสุดที่รักของใครนะ กินอิ่มนอนหลับจริงๆโรงเรียนก็ยังไม่เปิดไม่ได้ไปเรียน หลับแล้ววันนี้หลับแต่หัววัน นอนอ้าปากเลย ดูสิเนี่ยเพื่อนๆ ใครจะสบายเหมือนน้องกัณฑ์ไม่มีเลย คุณยายเลี้ยงเอง วันนี้กินข้าวกับผัดฟักทอง อาหารเสริม เป็นเลือดจางเลยต้องมีอาหารเสริม กับข้าวทำกับข้าวที่มีสีเหลือง มีธาตุเหล็กให้กิน กินอิ่มนอนหลับ กินข้าวเยอะมากวันนี้ เก่งจริงๆเลยชอบน้องกัณฑ์กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ